สวัสดีครับ ผมอาร์ตท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะสารพันปัญหานะครับวันนี้ Isuzu 1.9 นะครับ ตัว 2020 นะครับ อยากให้อัตราเร่งดีขึ้น ทีนี้ด้วยงบประมาณที่จำกัดแล้วก็ ต้องการให้ขับสนุกลื่นไหลแล้วก็ไม่รอรอบนะครับ และรอบกลางรอบท้ายเนี่ยอัตราเร่งดีกว่าเดิม จึงแนะนำนะครับ ผมจัดตัวนี้ให้นะครับใน 1.9 2020 นะฮะ อันนี้เป็นพักกลางสูตร auto ซิ่งดีเซลเทอร์โบเดิมนะครับ หรือจะ reflash ก็ได้ ตัวนี้ไส้ในออกแบบมาก็คือ พักกลางตัวนี้ออกแบบมาคือให้อากาศไหลลื่นดีกว่าเดิมนะครับ ไส้ข้างในอ่ะจะวางระบบไว้ให้รถเนี่ยเทอร์โบทำงานได้เร็วขึ้นทำให้รอบกลางและรอบปลายเนี่ยอากาศมัน flow ขึ้นส่งผลให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับคันเร่งเบาเท้าขึ้นใน Isuzu 1.9 เกียร์ออโต้นะครับ 2020 นะฮะ พักตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ เกรด304 ความหนาของตัวหม้อพักเนี่ย 1.5 มิลนะครับ ใยเป็นใยเซรามิกนะครับ ฉะนั้นของผมถึงจะออกแบบมาหนึ่งเลย เป็นสูตรเงียบวิ่ง แล้วก็อีกตัวนะฮะจะเป็นสูตรดังวิ่งนะครับ ทางลูกค้าก็เลือกได้ว่าต้องการแบบไหนว่า เงียบวิ่งหรือดังวิ่งนะครับ ราคาเพียง 4,500 บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง สินค้าตัวนี้ผลิตเองที่ร้านอาร์ทอซิ่งนะครับ จะไม่มีที่ไหน รับประกันผลงานนะครับว่าอัตราเร่งดีขึ้นแน่นอนใน Isuzu เกียร์ออโต้นะครับ 2020 แทบจะทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นโตต้าหรือ Fortuner Vigo Isuzu นาวาร่าหรือว่ามิตซูไททันถ้าเป็นเกียร์ออโต้ใส่พักตัวนี้ได้เลยครับ ลดอาการล้อรอบแล้วก็ขับสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนที่สำคัญขับทางไกลๆแล้วประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม สนใจมาอาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับสำหรับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งรถดีเซลนะครับ ขอบคุณครับ